สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับผมแนะนำตัวนิดนึงผมดรมนูญชื่นชม ผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง ระบบ Dual System หรือระบบทวิภาคีในประเทศไทย เป็นข้อเสนอแนะเฉยๆนะครับว่าถ้าทำลักษณะนี้จะเป็น ทำให้ ประสบความสำเร็จในการร่วมมือระหว่างโรงงานกับกับวิทยาลัยนะครับวิทยาลัยของผมทำระบบทวิภาคีมาเป็นสิบ สิบปีแล้วครับ และของเราได้รับอนุญาตในเรื่องของระบบทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขาวิชาที่เราเปิดนะครับเพราะฉะนั้นตามผมมาครับว่าระบบทวิภาคีในประเทศไทย ควรจะเป็นยังไงถึงจะทำให้ ระบบของโรงงานอุตสาหกรรม happy กับเราครับตามผมมา อาจารย์ครับเรามาดูว่าระบบ Dual System หรือระบบทวิภาคีของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราทำเหมือนเยอรมันเลยเนี่ย นะครับแน่นอนทางโรงงานไม่ค่อยชอบหรอกครับ หนึ่งวันอยู่ ที่โรงเรียนอยู่ที่วิไลแล้วก็สี่วันอยู่ที่โรงงานเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องมันไม่มีเพราะฉะนั้นเขาต้องการความต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้เองนะครับการทำทวิภาคีในเมืองไทยที่ดีนะครับควรจะทำลักษณะนี้เราจบม สาม ใช่ไหมครับ แล้วเรามาสมัครที่วิไลนะครับไอ้ตัวนี้ครับที่วิไลของเราเนี่ยครับ นะครับ เราจะต้องเรียน basic training ทางด้านเทคโนโลยีนะครับ แต่ไม่ใช่เราเรียนตามหลักสูตรถ้าเราเรียนตามหลักสูตรเราจะเห็นว่าเป็นไงครับ สิ่งที่เกิดก็คือ เรามีเรียนแต่วิชาสามัญ ที่เยอรมันนะครับเขาจะระบบของการศึกษาวิชาชีพเนี่ยเขาไม่สอนวิชาสามัญเลยเขา integrate เข้าไปแล้วเขาสอนอยู่สี่อย่าง Safety คือความปลอดภัย Standard มาตรฐานในอาชีพที่มีอยู่ Skill เขาเน้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทักษะที่มีอยู่ และอันสุดท้ายคือแอปพลิเคชัน หรือการใช้งาน ที่เยอรมันไม่รู้ที่ใช้งานห้ามสอน ยกกำลังสองกำลังสาม integrate differential ลอการิทึม ลาปงลาปาส center of gravity เซตของเซตคำเป็นคำตายคำสมาส future tense เขาไม่สอนเลยครับ นะครับ เพราะวิชานี้วิชาสิ่งเหล่านี้คือการบั่นทอน แล้วทั้งชีวิตผมอยู่ในอุตสาหกรรมไม่เคยใช้เลย นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราจะเรียนไปทำไม เรียนให้เด็กสอบตกหรือไง ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเยอรมันเนี่ยเขาจะเน้น ถ้าอยู่ที่เมืองไทย อยู่ที่วิไลเนี่ยเราจะเน้นอะไรครับ หนึ่งวันเรียนทฤษฎี สี่วันปฏิบัติ นะครับ เรียน basic training แล้วก็วิชาสามัญต่างๆ เราเรียนเสาร์อาทิตย์หรือเรียนออนไลน์เอานะครับ เพราะว่าตัวนั้นไม่ใช่ตัวหลัก พอเราเรียนหนึ่งปีปั๊บที่วิไลปั๊บความรู้แน่นแล้ว เราต้องมีการสอบ license เขาด้วยนะครับว่าสมมุติช่างไฟฟ้าเลือกสายไฟเป็นไหมเลือกเบรกเกอร์เป็นไหมชนิดของท่อ การทำกาวหลอดเป็นไหมการต่อวงจรพื้นฐานธรรมดาเป็นไหมของหลอดไฟ หลอดไฟมีกี่แบบนะครับ หรือการใช้ home automation motor control pneumatic ไฟฟ้า ไฮดรอลิกไฟฟ้า ในส่วนของ พี แอล ซี Control ในเรื่องของ Air Condition เพราะฉะนั้นพวกสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็คือสิ่งที่พื้นฐานที่เขาต้องสอบ ถ้าสอบผ่านเราถึงจะให้ไปอะไรครับ ไป ฝึกงานในอุตสาหกรรม ถ้าเขาสอบไม่ผ่านห้ามส่งไป เพราะส่วนใหญ่เนี่ยวิทยาลัยเทคนิคต่างๆทำไงครับ ปีหนึ่งเรียนวิชาสามัญ ปีสองปีสามส่งไปโรงงาน ไม่มีความรู้เลย แล้วพอไปอยู่โรงงาน โรงงานก็ไม่ชอบ เพราะว่าส่งมาทำไมไม่มีความรู้ แต่ที่เราจะต่างกัน เราเรียนจนเด็กได้ความรู้แน่นแล้ว เราจึงส่งเขาไปฝึกงาน การไปฝึกงานในอุตสาหกรรมบ้านเราคือการไปช่วยเขาทำงาน แล้วไปเห็นเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ ทุกครั้งเราจะมีกลับมาทุกวันอาทิตย์มาที่วิไลมาสอนเทคโนโลยีที่เขาไปเจอแล้วเขาสงสัย ตัวนี้ก็คือเพิ่มทักษะในเรื่องของการปฏิบัติ แล้วที่สำคัญเรามีเขาเรียกว่า Apprentice Service Center ก็คือ เราจะมีศูนย์กลางที่รวบรวมข้อมูลระหว่างนักศึกษาโรงงานวิทยาลัยผู้ปกครอง ถ้าเขา ไปทำงานสายบ่อยๆ หรือขาดงานบ่อยๆ เรา ให้กลับมาที่วิทยาลัยเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวตัดตอนว่าเด็กไม่ดีต้องเอากลับนะครับ มีแน่นอนนะครับอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เด็กที่ดีเขาจะได้ไปทำงานต่อแล้วโรงงานก็จะชอบ เพราะว่าไปช่วยเขาทำงาน นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องร่วมมือกับอะไร นะครับ หัวหน้าแผนกผอเนี่ยต้องร่วมมือไปสำรวจเลยว่าในจังหวัดของเราเนี่ยมี small shop มี ร้านค้าเล็กๆกี่ร้านทุกสาขาวิชาเลย มีบริษัทขนาดใหญ่กี่บริษัท นิคมอุตสาหกรรมมีที่ไหนเราไปหาหมดเลยนะครับจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอมตะเวลโก้ทุกอย่าง และที่สำคัญก็คือตัวนี้แหละครับคือสมาคมอุตสาหกรรม ที่เขามีการประชุมกันเราจะต้องเข้าไปจอยแล้วก็ไปหาข้อมูลว่าเพราะในสมาคมของเครื่องจักรกลไทยเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้เขามีโรงงานอยู่ในเครือที่เป็นสมาชิกถึง สองถึงสามร้อย โรง นะสมาคมเชฟสมาคมรีสอร์ทสมาคมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง กับในเรื่องของสมาคมของอุตสาหกรรมทั้งหลาย ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถหา connection กับเขาได้ นะครับ ถ้าเป็นปวสที่จบจากปวชมาเราเรียนแค่เทอมเดียวอีกสามเทอมไปอยู่ในอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปวสที่มาจากม หก หนึ่งปีจะอยู่ที่เราหนึ่งปีจะไปอยู่อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้โรงงานชอบมากนะครับผมมีนักศึกษา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่เชื่อไหมครับว่าในวิทยาลัยเราจะมีนักศึกษามาเรียนแค่ประมาณสองร้อยกว่าคนนะ นอกนั้นอยู่โรงงานหมดแล้วเขาได้เงินเดือนด้วย นะครับ วันนี้ก็จะมีบริษัทสี่พระยาที่จะมาเซ็นความร่วมมือซึ่งก่อสร้างสี่พระยาก่อสร้างเป็นยักษ์ใหญ่นะครับเขามาเห็นของเราเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วย ในเรื่องของอุตสาหกรรมเขาได้เยอะแล้วก็นักศึกษาเราก็จะ มีความรู้แล้วไปช่วยเขาได้นี่คือระบบของของโรงงานอุตสาหกรรมใน Dual System ในประเทศไทย แน่นอนก่อนจบเขาจะต้องสอบ license ตัวนี้สำคัญนะครับเราก็เอาโรงงานเอาในส่วนของวิทยาลัย นะครับ แล้วก็สมาคมเข้ามา ทดสอบเขาด้วยตอน ปีสุดท้ายก่อนที่เขาจบ นี่คืออะไรครับ การ ทำทวิภาคีที่ดีในประเทศไทย นะครับการทำทวิภาคีในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมครับเขาเป็นไงครับส่วนใหญ่เราเรียน basic ในเรื่องของทฤษฎีปีหนึ่งเนี่ยกลายเป็นวิชาสามัญหมดแล้วไปปีสองปีสามไปอยู่โรงงาน ทำให้โรงงานไม่ชอบเพราะว่าเขาไม่มีพื้นความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ได้โม้นะครับเด็กผมปีหนึ่งเนี่ยทำอะไรได้มากมายนะครับ pneumatic ก็เป็นไฮดรอลิกต่อก็เป็น home automation ก็เป็นนะครับเรื่อง air condition เรื่องอะไรต่างๆเพราะเราเอา expert มาสอนเขา เพราะฉะนั้นระบบทวิภาคีที่เราทำเนี่ยครับ เราต้อง เปลี่ยน ความคิดของผู้บริหาร ผู้บริหารไม่ใช่มีหน้าที่ประชุมหรือประกวดหรือส่งแข่งขันเยอะแยะไปหมดนะครับ หน้าที่สำคัญก็คือไปหา connection กับกลุ่มเหล่านี้แหละ นะครับ หัวหน้าแผนกก็เช่นเดียวกันไปหา connection แล้วที่สำคัญก็คืออะไรครับ หาความรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำทวิภาคีที่ดีเนี่ย ครูเราต้องเก่งก่อน ถ้าครูไม่เก่งไม่เคยมีประสบการณ์ในโรงงานเนี่ย ครูช่างยนต์ซ่อมรถยนต์ไม่เป็น ครูช่างไฟฟ้าเลือกสายเลือกเบรกเกอร์ไม่เป็นเนี่ยก็เสร็จละ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะครับ ผมแนะนำเลยว่า ครูในกรมอาชีวศึกษาเนี่ยต้องไปเข้าคอร์ส เราเรียกว่า Meister ไทย Meister ซึ่งเป็นเทียบเท่ากับของเยอรมันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ไหนครับที่ราชมงคลธัญบุรี ราชมงคลโคราช ราชมงคลขอนแก่น ซึ่งเขาจัดเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งถ้าเราไปจอยกับเขาแล้วสอบ license ผ่าน จึงจะมีมีสิทธิ์มาสอนในระบบของปวช หรือปวสของเรา เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่เก่งแล้วมาสอนให้เด็กไม่เก่งอีกนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเก่งได้เด็กจะเก่งได้ไม่มีเลย เพราะว่าเขาเองยังไม่เก่งเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแล้วก็ทำระบบทวิภาคีให้มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์เห็นไหมครับ ระบบทวิภาคีที่ดีในเมืองไทยควรจะเป็นอย่างไร ผมแนะนำแล้ว อาจารย์ครับถ้าอาจารย์มีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบทวิภาคีในประเทศไทยที่ทำแล้วให้มีประสิทธิภาพ ก็ติดต่อมาที่ผมได้ครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี หรือจะพาคณะครูอาจารย์มาเยี่ยมชมวิทยาลัยของเราก็ได้ เราจะให้ความกระจ่างในเรื่องของระบบทวิภาคีที่ดี ในการที่จะดำเนินการในประเทศไทยให้กับทางอาจารย์ ขอบพระคุณครับ